ครับมาถึง Fort Cornwallis นะครับ ป้อมปราการอยู่ข้างหลังเราเห็นไหมครับ เห็นกำแพงละอยู่ข้างหลังเราเนี่ยตรงนี้นะครับ แล้ว ตรงนี้คือ แพนให้ดูสูงๆครับ หอนาฬิกาวงเวียนหอนาฬิกาวิกตอเรีย แต่ที่นี่เขาจะทำแบบร่วมสมัยนะครับ มี2อย่างคือมีเก่าและมีใหม่ เป็นฟิวชั่นนะครับ เห็นไหมอันนี้คือของใหม่ เป็นวงเวียนน้ำพุ วงกลมสแตนเลสจำลองคล้ายๆโลกน่าจะประมาณนี้เห็นไหมครับ Fort อันนี้คือป้อมปราการ ตรงนู้นของป้อมปราการนะครับ จะเป็น ทะเลนะครับ มองเห็นเอาไว้ป้องกันเมืองนะครับ ตั้งชื่อตาม เขาเรียกว่านักปกครองที่มาจากประเทศอังกฤษนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในตรงนี้นะครับ เพื่อไปซื้อตั๋ว
This way, yeah.
โอเค
Yeah.
เดี๋ยวรอทีมงานอีก แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ติดปลอกแขนนะครับ ติดปลอกแขน ตอนนี้ติดปลอกแขนแล้วนะครับ เนี่ยเขาต้องติดปลอกแขนให้ครับเนี่ย
เออมาเลไม่ชนะเกาหลีใต้จริง2-1
ค่าเข้านะครับ20 Fort อะไรนะครับ Fort Cornwallis นะครับ ค่าเข้า 20 นะครับ เดี๋ยวเราเอาแผนที่ไปจักหน่อยนะครับ แผนที่นะครับ
ว่าไงอ๋อ
ป้อม Fort Cornwallis เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนี้ครับ ข้างหลังเราเนี่ยครับ ทุกท่าน หยิบแผนที่นะครับ คนละอันครับ ใครอยากได้ตัวไหนก็หยิบเอาเลยครับ ตามสบายครับ หยิบมันหมดทุกอันแหละครับพ่อแม่พี่น้อง
ทุกวันเลยเหรอ
เพราะว่าผมก็ไม่รู้มันคืออะไร
มีกิ่งอ๋อ มา
Fort Cornwallis เดี๋ยวเผื่อใครอยากมาเที่ยวปีนัง เดี๋ยวจะเอาแผนที่ตัวนี้ ไปฝากเพื่อนๆด้วยขอผมได้นะครับ หรือไม่ก็ขอเฮียก๊อฟครับ
ผมไม่เอาอะไรกลับทั้งนั้นมันหนัก
โอเคไหมครับเฮียก๊อฟ เฮียก๊อฟไม่เอาอะไรกลับเลยครับ เอาแต่ตัวกับหัวใจ ใช่ไหมครับ
กับโทรศัพท์
กับโทรศัพท์ใช่ไหมครับ โทรศัพท์ผมก็อันเขาเรียกภาษาว่าอะไรนะครับ
City of
แบต
เป็นแผนที่
หมด อันนี้ปีนังอะไรบาบา
เบบี้
เบบี
You can take, you can take.
โอเค
You can take some to get some info.
เจ
Actually, now it's a Georgetown Festival.
นะ เจดพี่เอลิน send me yeah
Yeah, it's a Georgetown Festival. We are UNESCO Heritage Site.
เจ
Penang here.
โอเค we let's go โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไป อาจจะไม่เห็นหน้าผมจักนิดจักหน่อยนะครับ เพราะว่าทั้งลาวทั้งไทยทั้งอังกฤษทั้งมาเลทั้งอะไรปนกันไปมั่วเลยครับ พูดไปเรื่อยๆเลยครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้จะไล่ยาวหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ นี่เข้าไปข้างในแล้วครับ Let's go let's go my team my team โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันตรงนี้นะครับ มีรปภตรงนี้ครับที่รปภเรา
Come.
ตั๋วของที่นี่นะครับ สแกน QR code นะครับไฮเทคนะครับเนี่ย
ไฮเทคมาก
เห็นไหมครับ QR code ไฮเทคมากครับ เดี๋ยวเข้ามาข้างในแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะครับ ข้างในเป็นไงครับ เป็นลานโล่งนะครับ ตรงกลาง แล้วก็
We go to number 2 first.
โอเค number two and number two number three
Number 2 first. Where is number 2?
Okay.
Huh?
Maybe he have a
We are 7 here. I think that side lah.
okay.
Because that place got explanation ah. They got explanation about the place ah.
อ๋อ อ๋อ
We go there and listen first.
โอเค อ๋ อ
Maybe there's a tour that bring us around ah.
อ๋อ โอเคครับ
We go that place first.
ตรงนี้ก็จะเป็นสนามของเขาครับทำกิจกรรมแล้วเขาก็ประยุกต์ระหว่างของใหม่กับของเก่านะครับ แล้วเราจะเดิน inside here maybe
Yeah. But now we are 14.
number
We go to 2 lah.
โอเค number three number two เราจะเข้าไปในป้อมนะครับ ไปดูข้างบนของป้อมนะครับ ตอนนี้ก็จะให้ดูบรรยากาศเชีย maybe
This one, huh?
conflict maybe
Conflict, huh?
name of him
This guy, huh?
yeah
Francis Light, huh? It's there, it's there.
yeah เห็นไหม ครับ
Hiding behind the tree.
เห็นกันอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่ครับ นี่แหละครับ ชื่อเจ้าของป้อม Fort Cornwallis นี่แหละตัวเขาครับเนี่ย มี cannon แล้วเราขึ้นไปข้างบนกัน โอเค มีที่ให้ถ่ายรูป เดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพนิ่งก่อนนะครับ เจอกันอีกทีนึง บ๊ายบาย
ครับวันนี้ Kawin On Tour พามาเที่ยวป้อม Fort Cornwallis ที่ตั้งอยู่บนเกาะปีนังนะครับ เป็นป้อมปราการที่ไว้ป้องกันข้าศึกทางทะเล เพราะปีนังคือเกาะนะครับ นี่แหละครับบรรยากาศภายในโดยรอบ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับ การเดินทางมาที่นี่ง่าย ๆนะครับ จะออกจากหาดใหญ่หรือบินตรงมาที่ปีนังได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมขอขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ See you ครับ